บชทหรือสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งของรัฐนะครับที่ให้การสนับสนุนประชาชนหรือชาวบ้านทุกคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับตรงนี้เพื่อให้เขายืนอยู่ได้นะครับและที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองพอช่วยตัวเองได้โดยหลักของ พอมีพอกินนะครับหรือหรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่ยืนอยู่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะ ให้สนับให้การสนับสนุนโดยเฉพาะในเรื่องของการเอาพืชเศรษฐกิจให้ความรู้เขาเอาหาพืชเศรษฐกิจที่สามารถทำต่อยอดได้เนี่ยให้เขาไปทำดำเนินการต่อและหลังจากนั้นก็เราจะจัดการหาตลาดให้เขาได้ให้ตลาดเขาเพื่อเขาที่จะได้เอาผลิตผลหรือพืชจากการที่เขา สร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปขายในตลาดนั้นแล้วก็ได้มีรายได้ส่วนกลับขึ้นมาสู่เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเข้าครบวงจรที่ว่าทำอย่างไรให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีที่ดินทำกินและมีกินแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้ใช้จ่ายในครัวเรือนของเขา นั้นในการที่จะมาใช้พื้นที่ของยทเราจัดหาให้เนี่ยให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาต้องรวมกลุ่มกันเป็นลักษณะของวิสาหกิจชุมชนนะครับอาจจะเจ็ดคนสิบคนอะไรก็แล้วแต่หรือมากกว่านั้นนะนะครับตรงนี้มาใช้ในพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นชาวบ้านหรือประชาชนที่มาใช้ตรงนี้เนี่ยเขาจะต้อง รู้เข้าใจกันและมีการ แบ่งความรับผิดชอบใครจะเป็นหัวหน้าหรือใครจะช่วยเหลืออะไรทั้งหมดเนี่ยเมื่อเขาเกิดความ รู้สึกว่าเป็นเจ้าของนะครับซึ่งเขาต้องรับผิดชอบเนี่ยเขาจะต้องดูแลอย่างดีขณะเดียวกันเราก็คงไม่ปล่อยเขาที่จะทำ ทำโดย โดยไม่มีใครช่วยให้ความช่วยเหลือนะครับตรงนี้เราก็พยายามที่จะให้การสนับสนุนเรื่องของความรู้การพัฒนา ที่ดินนะครับการหาพืชอะไรที่เป็นประโยชน์เข้ามาใช้นะครับและขณะเดียวกันก็ให้คำแนะนำและรวมทั้งการหาการตลาดให้เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะครบวงจรเขาสามารถยืนอยู่ได้พอมีพอกินก่อนหาพืชเศรษฐกิจมาให้เขานวัตกรรมใหม่ๆนี่มาให้เขานะครับโดยเฉพาะอาจจะเอาเรื่องของการ เอ ไอ มาใช้ในเรื่องการเกษตรอะไรพวกนี้รวมทั้งการนำโลจิสติกเนี่ยมาใช้ให้เขาเพื่อเขาสามารถที่จะติดต่อหรือว่านำของที่เขาผลิตเนี่ยไปสู่การตลาด หรือให้ที่เราจัดหาไว้ให้ได้นะเพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้กลับคืนมาเมื่อเขาสามารถยืนอยู่ได้มีรายได้เนี่ยเขาก็มีความรักในหวงแหนในพื้นดินของเขาแล้วก็จะสามารถที่จะทำโครงการให้มันครบครบถ้วนได้นะครับ เราเปิดโอกาสให้เขาใช้ ระยะเวลาสามสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นสามสิบปีนี่ที่ดินยังเป็นที่ของบชทอยู่นะครับเป็นที่ของรัฐอยู่เพราะการที่จะมาทำเปลี่ยนมือโอนสิทธิ์หรือว่าซื้อซื้อสิทธิ์ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราควบคุมอยู่แล้วนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่เนี่ยจะต้องอยู่ในกลุ่มก่อนกลุ่มที่เขาจะเข้ามาอยู่เนี่ยเขาต้องอนุมัติก่อนหรือเขาเห็นชอบก่อนเพราะฉะนั้นการที่จะเอาของหรือที่ดินที่เขาทำอยู่แล้วนี่ไปให้คนอื่นซื้อขายเป็นไปไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเราทำเพื่อคนไทยนะครับ ก็อยากจะให้เป็นความกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นขวัญให้กับทุกคนที่กำลัง ทำงานอยู่ในพื้นที่ในแต่ละโครงการเนี่ยขอให้ท่านมีกำลังใจต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ สามารถที่ผ่านพ้นไปได้ดีๆนะครับ แล้วก็ขอ ให้ท่านเชื่อมั่นว่าในการดำเนินการของบชทนี้ทำเพื่อประชาชนอย่างจริงจังแท้จริงครับ